จ้าพี่น้อง นี่ติ๋มก็เลยตัดลงเครือใหญ่ๆพี่น้องจ้า นี่ ตัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เด้ออึ๊บ ทำได้ทุกอย่าง <laughs> ทำได้ทุกอย่างพี่น้องจ้ะ นี่แหละค่ะ อยู่แบบ เฮ็ดจังไหนให้ไม่มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ ติ๋มก็ชอบจังสี่แหละพี่น้อง ก็อยู่แต่บ้านไหนก็เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มาหับจ้างเอี่ยเพิ่นได้จ้ะเด้อ <laughs> มื้อนี้มาหับจ้างจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาบ่จ้างก็บ่มาแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ ไปหนึ่งเครือเดี๋ยวเดี๋ยวอันเชาะไปกันเนาะจ้ะ นี่พี่น้องโอเคโอเคจ้ะพี่น้องอันนี้อันนี้หมากหมากเต้งเนาะจ้ะเนาะ ค่ะค่ะพี่น้อง ทางเหนือจะต้นใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ยอร่อยพี่น้องเลยอ่ะแซ่บ เอาไปตำ เจอก่อนล่ะ ฮะ อร่อย อืมเปรี้ยงกินเด้อพี่น้อง เนี่ยติ๋มกินเป็นนะจ๊ะเดี๋ยวติ๋มไปเอามีดมาปาดกันเด้อจ้ะพี่น้องเบิ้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 งพี่น้องเบิ้ง เดี๋ยว เสียงดังหายเนาะค่ะ พี่น้อง นี่ติ๋มจะไปต่ำจ้ะพี่น้องจ้า เขาเอิ้นหมากเต้งเนาะจ้ะเนาะไปทางอีสานไปอยากเอาใบนี้ไปเฮ็ดไม้กวาดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยค่ะพี่น้อง หัวเพิ่นจะเป็นหวานหวานนะคะพี่น้องจ้าเนี่ย เนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยติ๋มก็เคยกินจ้ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้มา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 พอเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาซะเลยพี่น้อง งามน้ำติ๋มหมดจ้ะ อ่า อาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ ถึงยุก้าแม่ มามาตามเอาไอ้หมา ก็เลยมาผ่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ผ้าลั่นเด้อจ้ะเด้อนี่เอาถุงขาวถุงไม้จ้ะ วิธีห่อเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ขากล่องบดีจ้ะพี่น้องอันนั้นพังไปแล้ว จะได้ซื้อขากล่องใหม่อีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องจ้ะ นะคะ เดี๋ยวจิ้ม เดี๋ยวจิ้มห่อก่อนนะจ๊ะน้องพี่น้องจ้ะ ฟ้าลั่นเด้อจ้ะนี่ค่ะ นี่จ้ะ
มาตุ่นเดียวไปได้ เอาเนี่ย วันนั้นได้เป็นพันสองพันผู้ผู้มามา แค่ปีกมาตนเดียวบ่เอาเข้า
ห้อง ห่อแล้ว กะค่ำเลยจ้ะเด้อให้ช่วยไหม ต้องช่วยกันได้ค่ะอ่ะ ผู้หญิงทำงานนะคะ โอเค
ฝนที่ลมมาอีก อืม
อันนี้เป็นฟ้ารั่นจ้ะถุงขาว แล้วจะย้ายต้นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เขาชอบกินมันบ่เปรี้ยวเนาะอร่อย อร่อยกว่าอันอย่างว่าเขียวเสวยก็น้องว่า เขียวเสวยเพิ่นจะมีกลิ่น ยางเพิ่น ไปเดี๋ยวเราย้ายไปต้นอื่นจ้ะ
ว่ามันเช็คเพราะว่า ละอ่อนใหม่เนาะ
อืม
มันจะต้องเช็คละเอียดหน่อยจ้าเพราะมันแบบเคยทำ
ฝึกงานละอ่อนฝึกงานนะ
เออ เออเจ้าหน้าที่มันแบบได้หน้าคือเสือแล้วมันเป็นคนใหม่หมดอะไอ้นั่นกับเนี่ยมันนี้เลยแก่
ใช่ เนาะอันนี้แต่ก่อนนี้เยอะ
มันจะได้เสือเลยนะนี่มีแก่นน้ำดอกไม้กิน
ไหน
งามนั่นแหละ
พาเดินนะคะ
เห็นไหม ขึ้นท่านนั้น
โอ้โซนนี่โซนเจ้าอันนี้ขึ้นเก้า
เนี่ยมันต้องซื้อสองแกนนี้ติมะ
ไหน
ปะเนี่ยน้ำดอกไม้นี่นี่นี่
ไหนสองแกนมีไหน <laughs> สองแกนสองคนพี่น้อง
น้ำดอกไม้เนี่ย ปะเอาเนี่ย
โอ้ปีที่แล้วนี่เยอะมาก เนี่ยค่ะพี่น้อง เอ้ยทำงานก่อนนะครับผม น้ำดอกไม้จ้ะ นี่พี่น้องจ้ะ เอาวิวธรรมชาติให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ใช่ไหม คลิปนี้ก็จะลงให้เบิ่ง อัน อะไรอย่างก็ ประมาณเดือนเดือน พฤษภากับบ่หูเนาะพี่น้องเนาะติมเมาเพื่อไว้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามาแล้วก็อัดคลิปไว้พี่น้อง อัดคลิปไว้ อัดคลิปไว้ ก่อนเด้อ พี่ อันนี้พักมันป่าไว้จ้ะจ๋า ไปชิมก่อนเด้อ อันนี้ อืม พักมันป่าค่ะมันเป็นพักป่าแต่พี่น้องอันนี้กินได้ด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้กินได้นะคะ ผักนี่นะพี่น้อง กินกันมากมากกับปลากับดอนนี่ นี่ มักแห้ง อุ้ยยอดผักเสี้ยวพี่ เฮ้ยพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ยผักเสี้ยวนี่นะค่ะที่เพิ่นเอาไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นต้นผักเสี้ยวพี่น้องจ้า ทางเหนือเพิ่นจะนิยมกินพี่น้อง อันนี้ อันนี้ก็กินได้จ้ะพี่น้อง แต่อันนี้เป็นดอกอันฮอนฮอตเพิ่นเริ่มพักอย่างก็พักมันป่าพี่น้องจ้ะ เนี่ยพี่น้อง โอเคเดี๋ยวจิมจะไปห่อหมักม่วงก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ อันนี้หมักขอป้าดพี่ละ ไอ้เนี่ยก็ ลูกลูกคอเนี่ย หมักคอ <laughs> ภาษาเหนือเรียกบักโชคอู้เยอะนะพี่ อู้เต็มเลยเนี่ย กำลังเต่าปลายก้อยเนี่ย ภาษาอย่างนี้พี่น้อง เจ้า ใช่ใช่ใช่มันถ้าจะมันถ้าจะอร่อยนะน้องว่ะ นะคะ อันนี้ต้นมะโชคเลยค่ะภาษาเหนือเนาะ ภาษาอีสานกับมะข้อ ข้างในจะเป็นสีเหลืองๆพี่น้องจ้ะ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเตรียมไปห่อหมักม่วงกันพี่น้อง ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ้งซื่อๆนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่สวนจ้า อันนี้ดอกเกาลักด้วยจ้ะ อันนี้เกาลักตัวนี้จะเป็นหน่วย เนาะค่ะเนาะ มันจะบ่แม่นเหมือนอีกมันอีกสายพันธุ์นึงจ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังดอกนะจ๊ะเนาะต้นนี้พี่น้องจ้ะ ค่ะ ลักษณะดอกเพิ่นก็งามเลยจ้ะพี่น้อง มากอะเอาต้นใหม่มาให้พี่ให้น้องเบิ้งเนาะจ้ะเนาะมาสวน ห่อบักม่วงซอยเอี่ยเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะพี่น้อง ดีนะค่ะปีนี้บักม่วงบ่ค่อยหลายคือปีที่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่า อีหยังเพราะว่าอีอีเจ้าหนึ่งเนาะเพิ่นมาเซาสวนจ้ะพี่น้อง แล้วเพิ่นบ่เลยคือเจ้าปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่เอาเอื่อยเพิ่นก็เลยให้ติ๋มมาซอยฮอเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ สามมือเลยจ้ะพี่น้องติ๋มมาฮอนี่นะมาสามสามวัน จ้ะเนาะ เอาวิวให้เบิ่งนะคะผสมผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะมีบักคุ้มบักขามน้ำพี่น้องบักพร้าว มีครบวงจรจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะพี่น้อง อันนี้น้ำดอกไม้เนาะ น้องที่เพิ่นเช่าสวนเอี่ยเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะห่ออาเป็นบางต้นจ้ะ มองนี่จะเป็นต้นบักม่วงน้ำดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ติมผ้ายาง ชมวิวไปนำฟังเสียงนกไปนำพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวจะมีลำไย สลับกับปักม่วง ให้พี่น้อง ฟ้าลั่น โอ้
ฟ้าลั่นฟ้าลั่นค่ะลั่นเสียงลั่นปังค่ะ ที่มันหอ
อุ้ยเยอะนะเนี่ย
มันแตกไปเหจัดหน่อยจัดใหญ่จะมีหอไงไป ไปหอให้มันได้มุกห้อยมุกดอยให้เขาไม่ได้มาขอกันเพื่อ
งามนะเนี่ย
เพื่อตำหน่วยงามกว่าที่เขาไปมุดหอตำปักโคตลอด เนี่ยต้นนี้นักขนาดนะ
เจ้า
เออ
โอ้ยุงกันยังมาเยอะแท้
เขาที่เด็ดขวางที่มันแตกหลานนั่นเนาะ
อืม ฟ้าลั่น
เข้าหอมไม่เข้าหอมให้กัน เก่งยิ่งได้
อืม
โอ้โหลำเก่งนักลำ
วิวจากพี่น้องอะ เอาวิวให้เบิ้ง
เจอจะต้องพอต้องพูดน้องโซ่
ขึ้นสูงไหนกับปวดขา อยู่ทั้งปลาย บันไดน่ะเกือบสามเมตรพุ่นนะมั้งบันไดอันนั้นน่ะ
หอน้ำดอกไม้กันไม่กินแล้วมาหอกันไม่กิน หน่วยบเล่นบเล่นฮะ
อืม
เล่นมันไรหอสูงฮะ